4 พื้นดิน 5 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวาเท่ากับ เท่าใดแบบนี้ นะมีพื้นที่เท่าใด เราก็บอกว่าเนี่ยกี่ตารางเมตรกี่ตารางเมตรกี่ตารางเมตรเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า 1 ไร่เนี่ยเท่าไหร่ 1 ไร่ก็คือ 1,600 ตารางเมตรก็คือ6 40คูณ40เพราะฉะนั้นก็คูณ 5 เข้าไปอันนั้นก็คือตั้งไว้แล้ว1งาน1งานก็คือ 400 ตารางเมตร ก็คูณเข้าไปเนี่ยก็ได้มา 400 ตารางเมตร 50 ตารางวา ก็คูณด้วย 1 ตารางวาเท่ากับ 4 ตารางเมตรก็คูณเข้าไปและบวกเนี้ยบวกนี้บวกบวกนี้ก็ออกมาเป็นตารางเมตรอันนี้สำคัญที่สุดก็คือนำไปสู่การคิด FAR Floor Area Ratio หมายว่าสัดส่วนพื้นที่อาคารต่อพื้นที่ดิน เช่น 10 ต่อ 1 แบบนี้ แสดงว่าสร้างอาคารได้ 10 เท่าของพื้นที่ดิน เช่น 1 ไร่ก็คือเท่าไหร่เมื่อกี้ 1,600 ตารางเมตรแสดงว่า FAR ตรงนั้นเขาให้สูงเลยทั่วประเทศก็คือ 10 ต่อ 1 ก็คูณ 10 เข้าไปแสดงว่าสร้างอาคารในพื้นที่อันนั้นนะไม่ว่าจะเป็นกี่หลัง แต่รวมพื้นที่แล้วจะต้องไม่เกิน 16,000 ตารางเมตรทีนี้เขาเขียนไว้อีกตรงนี้ก็คือพื้นที่ใช้สอยทั่วไปนะ ไม่รวมดาดฟ้าและก็พื้นที่บันไดภายนอกอาคารไปดูให้ดีนะตรงนี้มันก็ลึกไปนิดนึง
อ๋อเป็นดาดฟ้า
คือไม่รวมพื้นที่ดาดฟ้ากับบันไดภายนอกอาคาร เนี่ยบางคนเข้าใจว่ารวมเข้าไปด้วยอันนี้ไม่รวมถ้า FAR เนี่ย แต่ถ้าพื้นที่อาคารรวมทั้งหมดเนี่ยคิดไปด้วยพื้นที่ดาดฟ้าโอเคครับ